กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวและครูทุกท่านค่ะและเจริญธรรมสำนึกดีผู้ ใฝ่หาความสุขค่ะ ชื่อทรงรัตน์ พรหมช่วยค่ะอายุ53ปี วันนี้ เกิดที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะแล้วก็แต่ว่าอยู่ช่วงนี้อยู่กรุงเทพค่ะ วันนี้จะมาส่งการบ้านเรื่องความล้มเหลวของการตั้งศีลค่ะก็ได้ฟังทุกๆคนมีความสามารถในการตั้งศีลกันนะคะก็เลยอยากจะมาเล่าแบ่งปันประสบการณ์ที่เราตั้งศีลคือจริงๆตั้งมาตั้งแต่เข้ามาประมาณ4 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยค่ะแล้วทุกครั้งเราก็จะแบบว่า ครั้งนี้นะเราจะทำได้ครั้งนี้นะเราจะทำได้อะค่ะแล้วมันก็ทำไม่ได้สักทีนึงแต่ว่าครั้งนี้ค่ะคือช่วงปีใหม่ช่วง10 วันที่ผ่านมาเนี่ยมาอยู่กับแม่ที่บ้านแล้วก็ช่วยดูแลหลานๆอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เลยทำให้การตั้งศีลที่ว่าเราจะทานอาหารแค่2 มื้อแล้วจะไม่ทานเนื้อสัตว์เลยแล้วไม่ทานขนมจุบจิบอะไรเลยซึ่งก่อนหน้าเนี่ย <coughs> ก่อนหน้าที่เราจะมาที่บ้านเนี่ยเราก็ทำได้ ดีอะค่ะแต่ว่ามันเหมือนว่าทุกๆ 2-3 อาทิตย์เนี่ยมันจะมีเหตุให้เราทำไม่ได้อะค่ะแล้วก็กลับมาบ้าน แล้วเราก็ ต้องดูหลานต้องเลี้ยงดูหลานเราก็มีความรู้สึกว่า มันไม่ใช่เวลาของเราที่เราจะมาคิดเรื่องของตัวเองก็เลยทำอะไรทุกอย่างที่จะทำให้ เขามีความสุขอะค่ะก็จะทำอาหารในลักษณะที่คนทั่วไปทานอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้ว แต่สิ่งหนึ่ง ที่ได้จากการทำตรงนี้ก็คือว่า ใจเราก็ไม่ได้ แบบว่าวุ่นวายหรือหวั่นไหวหรือกังวลอะไรอะค่ะแล้วก็คิดว่า ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวสักพักหนึ่ง เราก็คงเริ่มต้นใหม่ได้เดี๋ยวเราก็ทำใหม่ได้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้ว วันสองวันที่ผ่านมาเนี่ยหลานๆเขาก็ไปอยู่กันเราก็เริ่มแบบว่ามีสติหน่อยมีเวลาเป็นของตัวเองที่จะคิดว่าเราจะกินอะไรอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เริ่มทำได้แต่ก็คือก็เริ่มมาประสานกันระหว่างของที่เรากินที่แบบว่าอร่อยปากแล้วก็ของที่เรากินตามแบบว่าโอเค อาหารจืดอาหารพืชจิตสบายแล้วก็เริ่มมารวมๆกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยคิดว่า ก็อยากจะแบบมาแบ่งปัน ความล้มเหลวความสำเร็จของความล้มเหลวในการที่ไม่สามารถ ทำอย่างที่ตั้งใจได้อะค่ะ ก็แค่นี้ค่ะ <laughs> แล้วก็ขอรับฟังจากคุณรู้ด้วยค่ะ คำแนะนำค่ะ
ค่ะเชิญพี่โสภาค่ะ
ค่ะก็เจริญธรรมน้องจอยนะคะ เราคนบ้านเดียวกันนครศรีธรรมราช
ตอนแรกพี่แหม่มบอกว่าจะ ให้ไปหาแต่ยุ่งมากเลยไม่ได้ไปอะค่ะอยากไปเหมือนกันนะคะที่ศูนย์ที่โสภาอยู่ที่นั่นใช่ไหมคะ ก็อยากไป
อ๋อค่ะ ค่ะไม่เป็นไรค่ะพร้อมค่อยมา
ค่ะ ค่ะค่ะ
ก็อยากจะให้กำลังใจว่าตั้งศีลแล้วไม่จำเป็นไม่จำเป็นว่าต้องสำเร็จทุกเรื่องหรือไม่สำเร็จก็ได้อย่างตัวพี่เองอะตั้ง <laughs> แล้วตั้งแล้วล้มตั้งแล้วลุกก็ตั้งไปเรื่อยๆถ้าไม่ตั้งเราจะไม่มีอะไรเป็นที่ดำเนินชีวิตได้เลยอย่างตั้งไม่เอาดีจากคนรอบข้างจากลูกบ้างจากพ่อบ้านบ้างแต่ก็มีผัสสะมาให้ได้ทุกวันแหละ <laughs> อย่างตั้งอย่างเมื่อวาน สดๆร้อนๆ พ่อบ้านอ่ะ เขาเอามีดพร้าคือเราจะมีกันคนละเล่มเพราะว่า <laughs> เวลาไปถากหญ้าไปทำกสิกรรมเนี่ยคือ บางคนก็ลืมแล้วคือของมันเหมือนกันแล้วเขาก็จะบอกว่าเอ้ย ของเขายังอยู่ไอ้ที่หายไปไม่รู้ของใครอะไรประมาณนี้ก็ทีนี้ก็มีกันคนละอันเอามารักษากันไว้ ทีนี้ <laughs> เขาก็เอาของพี่ไปอ่ะแล้วไปปอกมะพร้าว แล้วด้ามมันหัก <laughs> พอด้ามหักเขาก็บอกว่าเนี่ย <laughs> ด้ามมันหักแล้วนะบอกเอ้า คือเราก็ลืมไปเลยว่าเราตั้งศีลเนี่ยเราก็หลุดเลยแล้วก็ เอ้า แล้วทำไมใช้ของผิดประเภทน่ะ ขวานก็มีทำไมไม่เอาไปใช้ <laughs> เอาวันนี้ไปใช้ทำไม แล้วของเองก็มีทำไมไม่ใช้ใช้ของเขา <laughs> ก็แบบคือหลุดแต่แล้วเขาก็บอกว่าขอโทษครับ <laughs> ก็จะปอกมะพร้าวให้เธอนั่นแหละไปทำกับข้าวไอ้เราก็นึกวูบขึ้นมาทันทีเงิบไปเลยว่าเอ้าเราตั้งศีลแท้ๆแต่หลุดเลย <laughs> คนไม่ตั้งศีลตั้งสติได้มากกว่าอีกก็เลยรีบขอโทษเขาบอกอ๋อขอโทษขอโทษก็บอกไม่เป็นไรเดี๋ยวก็จะทำใหม่ให้เดี๋ยวจะทำใหม่ให้ก็มานั่งคิดว่า ตั้งเวลาตั้งศีลนี่มันจะมาเร็วมากเลยนะแล้วมันมาเราไม่ทันตั้งตัวทุกทีแหละ <laughs> ก็ให้กำลังใจตั้งไปเรื่อยๆ ค่ะ
แสดงว่าถ้าตั้งศีลนี้จะได้ข้อสอบใช่ไหมคะพี่โสภา
ใช่ค่ะมาทันทีเลยค่ะ
แต่ว่าข้อสอบนี้เขาก็จะมีเหลี่ยมมุมของเขาที่จะให้เรา เผลอได้นะคะ แต่ฟังพูดนี่เหมือนเด็กๆเลยนะคะ มีพระกันคนละ ด้ามใช่ไหมคะแล้วก็ทำไมมาเอาของเขา มีหวงด้วยนะคะมีหวงด้วย เชิญดร.ผุษดีค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวนะคะเราตั้งศีลเนี่ยแสดงว่าเรื่องนั้นเนี่ยต้องเป็นเรื่องที่ปกติศีลที่เราตั้งเนี่ยค่ะที่ถือว่าเป็นศีลที่สมศักดิ์ศรีในการที่ทำเนี่ยก็คือไม่ใช่ที่เรื่องที่เราทำได้แล้วเพราะฉะนั้นแน่นอนมันเป็นเรื่องที่เราต้องล้มลุกคลุกคลานค่ะนะคะแต่คือถ้าเราแพ้ตลอดนั่นก็คือศีลนั้นมันสูงเกินไปเราก็ปรับลงเพราะฉะนั้นมันต้องเป็นศีลในระดับที่เราแพ้บ้างชนะบ้างนะคะแล้ววันหนึ่งเนี่ยค่ะนะคะตอนนี้คุณจอยก็รู้เหลี่ยมแล้วว่าโอเคถ้ากลับไปที่บ้านเนี่ยมีโอกาสนะที่จะหลุด2มื้อเพราะนั้นเราก็จะมีความฉลาดพอในรอบหน้าว่าเราจะวางแผนยังไงชวนหลานๆกินกี่โมงหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะเพิ่มขึ้นเองต่างๆที่จะทำให้เราชนะในอนาคตค่ะมันเป็นเส้นทางของการไปสู่เป้าหมายค่ะก็คือเราก็จะผ่านเรื่องนี้ไปนะคะเพราะนั้นมันไม่ผิดค่ะที่เราจะแพ้ค่ะมันเป็นช่วงของการที่ฝึกฝนค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นศีลเรื่องไหนที่เราชนะแล้วเนี่ยแปลว่าเรื่องนั้นเนี่ยเราผ่านแล้วเราต้องอริยศีลเพิ่มขึ้นค่ะเราต้องเปลี่ยนเรื่องค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะอยู่กับการแพ้ตลอดได้ละค่ะเพียงแต่เราก็จะมีวันที่จะชนะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะเป็นกำลังใจให้ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ